สวัสดีครับ พบกับช่อง ChangFamily ครับอู้วันนี้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เอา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  เอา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 เด็กดื้อเด็กดื้อเอาจะไปเตะพ่อได้ไงจะไปเตะปู่ได้ไงเนี่ย งั้นจะไปเตะปู่ได้ไงเนี่ยเอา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 จะไปเตะปู่ได้ไงเนี่ยอุ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้ยเด็กดื้อเด็กเอาเอาจะมาเตะปู่ได้ไงเนี่ยเอาเอาเอา เอาจะไปเตะปู่ได้ไงเนี่ยเอาเอา เอาเอา เอาเตะปู่ด้วยเตะปู่ด้วยเนี่ย เอาจะไปเตะปู่ได้ไงเนี่ย <laughs> เอาไม่ธรรมดาเนี่ยคนนี้ <laughs> เออ โอ้จะไปเตะปู่นะเนี่ยเอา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  จะไปเตะปู่นะเนี่ยนี่เอาเอาเอา เอาอุ้ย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  แต่ปู่นะปู่ไม่รักแน่ ปู่ไม่รักแน่ เฮ้ย ปู่ไม่รักแน่เนี่ยเอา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  เอาเอา เอาเอานอนแล้วมันนี่เอานอนลงนอนลงนอนลงไปนอนลงไป นอนลงไปนอนลงไป นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง เอานอนลง เราจะไปไล่หมูหมูแล้วหมูหมูหมาหมาแล้วเนี่ยฮะ เอาเอา เอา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  พ่อจ๋าไปอยู่ก็ดื้อเหมือนเดิมแล้วเนี่ยเอาเอาจะมาเตะกันแล้วเนี่ย เอาเอาเอา เอาเอาเอา เอา ดื้อเหมือนกันเด้คนนี้ดื้อเหมือนกันเด้นี่ จะมาเตะปู่แล้วเนี่ยเอา เอาเอา เอาเอา เอาเอาเอา เอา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  อืมเอาเอา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องจูเนียร์ น้องจูเนียร์หัวบาท <laughs> โอ้ยเด็กดื้อดิ เด็กดื้อเด็กดื้อนะเนี่ย เอาเอา เอา คุณหมอกำลังจะเข้ามาเนี่ย อ่า เอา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  เอาเฮ้ยมันจะไปเตะใครเนี่ยเอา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  เอาเอา เอ้ย เด็กดื้อเด็กดื้อ เอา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  ไม่มีเพื่อนแล้วจะเล่นกับปู่แล้วเนี่ยฮะ เราเล่นไปเล่นมาจะเตะปู่แล้วเนี่ย เออ เฮ้ย คิดได้ไงเนี่ย คิดได้ไงเนี่ย เอา เอาโอ้ยเฮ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 ้ยคิดได้ไงเนี่ย เอาเอาเอา เอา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  คิดได้ไงเนี่ยเอาแล้วดูยกมาทำไมขานี่ยกมาเลย ยกมาทำไมขานี่ เอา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  เอาเอาเอาขามาขามา มันจะเตะปูแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ดื้อเลยคนนี้เอ้า เอ้า มาเอ้าเอ้า เอ้า เอ้า อะไรวะขามาเอ้า เอาขามาเอ้า เอ้าอย่างนี้ต้องเตะ เอามามาขานี่เอ้า เอ้า เอ้าโอ้โห ไม่ธรรมดาซะแล้ว ไม่ธรรมดาเอ้า เอ้า เอ้าเอ้า เอ้าเอ้า เอ้า เอ้า โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะเป็นดื้อเอ้า เอ้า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  โอ้โห สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะขอโทษคุณปู่เร็ว ขอโทษก่อนขอโทษก่อน ขอโทษก่อนเร็ว ขอโทษไม่ให้ได้เตะโน่ดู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  โอ้โห โอ้โหโอ้โหพ่อจ๋าไม่อยู่นี่ดื้อจังเลยเนี่ย โอ้ยมานี่แหละพ่อจ๋ามาจะฟ้องพ่อจ๋าเลย ว่าน้องจูเนียร์จะเตะปู่ อ่ะอันนั้นลงนั่นลงนั่นลงอันนั้นแล้วกันนั่นแล้วกัน เอากลัวอะไรเนี่ยมันวิ่งมุดท้องแม่แล้วทีนี้ วิ่งมุดท้องแม่แล้วทีนี้ เออ วิ่งมุดท้องแม่ธันวาแล้ว นี่ออกมาอีกแล้วออกมาอีกแล้วออกมาอีกแล้ว ดูดูขาหลังนะเนี่ยขาหลังนะเนี่ยจะเตะแล้วเนี่ย เตะนะเนี่ย เตะนะขาเนี่ยขาเนี่ย เตะขาหลังนะเนี่ย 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 เอ้าเอ้า อาริกาโตะอาริกาโตะเนี่ย สวัสดีครับ แม่ธันวาครับสวัสดีค่ะลูกแล้วสวัสดีค่ะก่อนค่ะเสียงหน่อยเร็ว เสียงหน่อยถ้าจะกินกล้วยไปเสียงหน่อย เสียงหน่อยลูกเสียงหน่อยเร็วเสียง โอเค โอ้โหน่ารักจังเลย นางแบบนางแบบ สวยไม่ส่างนะคนนี้ หุ่นนางแบบนะเนี่ย แล้วที่นี่หุ่นอะไรเนี่ย นี่หุ่นเตี้ยๆนี่หุ่นอะไรเนี่ย ฮะ อันนี้เขาเรียกหุ่นอะไรคะ ฮะจูเนียร์ อันนี้เขาเรียกหุ่นอะไรเนี่ย ฮะ อันนี้เขาเรียกหุ่นอะไรคะ เอ้าจะเตะอยู่เรื่อยเว้ย เอ้ย เฮ้ยจะเตะคุณปู่อยู่เรื่อยเลย เออ นะ วันนี้แผงฤทธิ์แล้ววันนี้แผงฤทธิ์แล้วมีส้นหลังด้วย มีส้นหลังด้วยแล้ววันนี้ นั่นดูดิ อะไรอยู่โน่นอะไรอยู่โน่น เอาเลยเลยเลย ทีนี้จะมาจับจูเนียร์แล้วเนี่ย เขาจะมาจับจูเนียร์แล้วคราวนี้ ดูดิ อะไรวะอะไรอยู่นู่นเอ้า มาจับจูเนียร์แน่วันนี้ มาจับเด็กดื้อหน่อยเร็ว มาจับเด็กดื้อหน่อยเร็ว มาจับเด็กดื้อเร็วอุ้ยมาแล้วมาเร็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 ว จับเด็กดื้อเร็ว <laughs> เอ้าเอ้าเด็กดื้อนี่ไม่กลัวเว้ย โอเค ครับ อ่ะ bye bye ลูก bye bye แล้ว bye bye นะ bye bye ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ChangFamily ด้วยนะครับ บ๊ายบาย